สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โฆษกเพื่อไทย แนะรัฐทุ่มเวลาช่วยชีวิตคน จี้ดีอีเอส ใช้เทคโนโลยีแก้ปมสั่งอาหารก่อนไล่จับเฟคนิวส์ นางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สั่งกำชับกระทรวง DES สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ในการป้องกันข่าวปลอม พร้อมจ่อตั้งศูนย์เฟคนิวส์ระดับจังหวัด ว่าในห้วงเวลาที่ประชาชนตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัส ในสถานการณ์โควิด -19 สิ่งเดียวที่รัฐบาลควรทำ คือทุ่มเทเวลา สรรพกำลังเจ้าหน้าที่ และเทคโนโลยีทั้งหมดที่มาจากภาษีของประชาชน ไปช่วยชีวิตผู้คนโดยด่วน ด้วยการเร่งรัดการแก้ปัญหาโควิดอย่างรอบด้าน นางสาวอรุณีกล่าวว่าตั้งแต่การบริหารจัดการ Home Isolation ซึ่งผู้ป่วยมีความพร้อมแต่ไม่ได้รับยาในการรักษาทำให้เกิดกรณีผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว ที่ขาดแคลนยามีอาการหนักขึ้น และไม่มีแพทย์ให้คำปรึกษาในระบบ telemedicine รวมถึงปัญหาคนเข้าไม่ถึงระบบอีกจำนวนมาก จึงอยากเรียกร้องให้ผู้มีหน้าที่ทั้งหลายในรัฐบาล ไปดำเนินการช่วยเหลือ หรือระดมความร่วมมือในการเร่งรักษา และดูแลชีวิตผู้คนโดยด่วน เพราะชีวิตของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นางสาวอรุณียังกล่าวอีกว่า การทุ่มเทสรรพกำลังไปตามจับ ตามสืบ หรือการทุ่มสรรพกำลังไปดูแลประชาชนได้ผลต่างกัน และส่วนตัวยังสงสัยว่า รัฐบาลนี้มีปัญหาในเรื่องการจัดลำดับความสำคัญเป็นอย่างมาก เช่น กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซื้อผลไม้ให้เจ้าหน้าที่การแพทย์ ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องการมากที่สุด คือวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ อุปกรณ์ป้องกัน เบี้ยเลี้ยงที่สมเหตุสมผล และต้องการรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพในการบริหาร เพื่อทำให้ระบบสาธารณสุขยังเดินหน้าต่อไปได้ ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดที่รุนแรงหนักหน่วงในตอนนี้ ส่วนกรณีที่มีมาตรการซื้ออาหารจากร้านภายในห้างสรรพสินค้า และเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั้น นางสาวอรุณีกล่าวว่า มาตรการนี้ได้สร้างความสับสน และความยากลำบากต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังไม่แน่ใจว่ามาตรการนี้ออกมาเพื่อช่วยป้องกันโรคระบาด หรือเพิ่มภาระให้กับประชาชนกันแน่ ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นถึงความไม่เป็นโลเป็นพายของรัฐบาล อยากให้คนของรัฐบาลไปคุยกันภายในให้รู้เรื่องก่อน อย่าเอาแต่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนจากการคิดไม่รอบคอบ กระทรวง DES ต้องออกแบบแอปพลิเคชัน หรือใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ ดีกว่าเอาเวลาไปตามจับเฟคนิวส์ที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้ประชาชน นอกจากเอาใจรัฐบาล นางสาวอรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ